เขาจะเป็นฝ่ายทักคุณมาก่อนหรือไม่ ลองมาเช็คพลังงานของใครคนนั้นกันนะคะ แน่นอนนะคะ เป็นคนที่คุณกับเขาไม่ได้ติดต่อพูดคุยกันนะคะ ต่างคนต่างเงียบๆ ทีนี้คุณก็อยากจะรู้นะคะว่าเขาจะมีโอกาสที่จะทักมาก่อนหรือไม่ สองใบรู้เรื่อง เขาจะเป็นฝ่ายทักคุณมาก่อนแน่นอนค่ะ ไพ่ใบแรกที่หมอได้ไพ่สองถ้วยนะคะสองถ้วยเป็นไพ่ที่บอกว่าถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะไม่ได้ติดต่อพูดคุยกันแล้ว แต่เขาก็ยังไม่ได้คิดที่จะปล่อยมือคุณไปจริงๆ นี่คือไพ่สองถ้วยไพ่คู่รักเนาะ ทีนี้ไพ่ขยายสองถ้วยเป็นไพ่ราชาไม้นะคะ ไพ่ใบนี้ Energy บ่งบอกว่าเขาจะมีการ take action นะคะ พลังงานของไฟที่จุดติดเนี่ยเป็นบ่งบอกว่า ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันยังไม่จบนะคะ มันยังมีโอกาสที่จะกลับมาจุดติด ถ่านไฟเก่าที่มอดลงไปแล้วยังมีไฟยังมี passion นะคะ เหตุผลที่เขาจะติดต่อกลับมาก็เป็นเพราะว่าหนึ่งเขาก็ยังไม่ได้อยากที่จะเสียคุณไปจริงๆ ก็ยังมีใจให้คุณนะคะ แล้วก็เขารู้สึกว่าถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะมีความแตกต่างกันหลายเรื่อง แต่มันก็เป็นความต่างที่ลงตัวนะคะ และเขามองว่าคุณคือคนที่เติมเต็มความรู้สึกให้เขาได้ดีนะ อีกส่วนหนึ่งก็คือคนคนนี้เขารู้สึกว่าคุณน่ะยังมีเสน่ห์ต่อใจเขา ยังมีแรงดึงดูดบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขายังหลงใหลในตัวคุณ และยังไม่ได้อยากที่จะปล่อยคุณไปจริงๆ เพราะฉะนั้นคนคนนี้เขามีเกณฑ์ที่จะทักมาก่อนนะ ทีนี้มาดูซิว่า และถ้าเขาทักกลับมาครั้งนี้ความสัมพันธ์มันจะได้ไปต่อกันแบบราบรื่นไหมบางกรณีคือจะพัฒนาไหม บางกรณีก็คือจะดีขึ้นกว่าเดิมไหม ถ้าถามว่ามันจะดีขึ้นกว่าเดิมไหม มันจะค่อยๆดีขึ้น ในช่วงแรกๆมันก็อาจจะมีอุปสรรคบางอย่างที่อาจจะต้องปรับกันก่อน ต้องแก้กันก่อนนะคะ บางทีมันจะมีในเรื่องของพลังงานที่แบบในเรื่องเจ้าเสน่ห์ บางคนมีใครบางคนที่เป็นคนที่เจ้าเสน่ห์ ก็อาจจะมีความเจ้าชู้ มีเรื่องรักซ้อนอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้ หรือถ้าไม่ได้มีเรื่องรักซ้อนหรือเรื่องมือที่3ที่4ที่5 มันก็จะเป็นในเรื่องของใครคนใดคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะหึงหวงนะคะ หึงหวงแล้วก็ต้องการที่จะไปควบคุมอีกฝ่ายหนึ่งจนเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วง 6 สัปดาห์แรกที่คุณกับเขาได้กลับมาคุยกันน่ะ เป็นช่วงที่ต้องปรับตัว เป็นช่วงที่ต้องวัดใจ ถ้า 6 สัปดาห์แรกนี้รอด มันก็มีโอกาสที่จะไปต่อกันได้นะ เพราะไพ่ใบนี้ก็บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ เขาก็ไม่ได้อยากที่จะตัดขาดจากคุณ เขาก็ยังโหยหา แล้วเขาก็ยังต้องการ ยังมีความปรารถนาในตัวคุณนะ ทีนี้มาฟังคำแนะนำจากไพ่นะคะ ไพ่ใบแรกไพ่บอกว่าคุณอย่าไปกดดันหรือคาดหวังมากในความสัมพันธ์ ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าทำทุกอย่างให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุด แล้วก็ไม่ต้องมานั่งเสียใจว่าเราทำดีหรือยัง คือไพ่ใบนี้เหมือนกับว่า ทำอย่างที่คุณคิดว่าคุณได้พยายามทำอย่างดีที่สุดแล้ว แล้วก็ปล่อยมันไป ปล่อยวาง ไม่ต้องไปกดดันตัวเอง ไม่ต้องไปคาดหวังนะคะ อะไรที่ไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องรู้ทุกเรื่องก็ได้ บางทีเราก็ต้องนิ่งเฉยปิดหูปิดตาบ้างนะคะ คือไพ่ใบนี้จะออกแนวแบบว่าเราไม่ต้องไประแวงเขา ไม่ต้องไปจับผิดเขาทุกเรื่องนะคะ ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ นิ่งบ้าง อะไรที่ไม่จำเป็นต้องพูดก็ไม่ต้องพูด อะไรที่เราไปรับรู้มาแล้วมันส่งผลเสียกับความสัมพันธ์ก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นบ้างก็ได้นะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาและเราได้เป็นตัวของตัวเองมากที่สุดนะคะ ให้ทั้งคู่ยังมีอิสระนะคะ อย่าพยายามไปกดดัน อย่าพยายามไปควบคุมนะ เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บอกว่าปล่อยให้ทุกคนน่ะได้มีโอกาสไปเรียนรู้ในสิ่งที่ทั้งคู่อยากทำนะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่รักกันแหละ แต่ว่าอย่าไปกดดัน อย่าไปคาดหวัง แล้วก็อย่าไปควบคุมความสัมพันธ์จนเกินไป ให้ทั้งคู่มีอิสระในการดำเนินชีวิต แล้วก็ให้คิดซะว่าเราได้ทำดีที่สุดแล้ว ที่เหลือจะเป็นยังไง ก็ปล่อยให้เป็นตามพรหมลิขิต แล้วก็ในเรื่องของบุญกรรมนะคะ นี่คือการทำนายของวันนี้นะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทางไลน์นะคะ